ตอนนี้เราอยู่กันที่เวอร์นันนะครับ และที่นี่คือโรงเรียน Vernon Secondary School ที่นักเรียนไทยก็จะมาฝากอนาคตไว้ที่นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่เวอร์นันนะครับ เมืองในหุบเขาโอกานากัน รัฐบริติชโคลัมเบีย ห่างจากแวนคูเวอร์ประมาณ ห้าสิบ นาทีโดยเครื่องบิน เมืองเวอร์นันนะครับ เป็นเมืองขนาดกลางมีประชากรประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน เป็นที่ตั้งของเขตการศึกษา Vernon School District ในเขตการศึกษานี้มีโรงเรียนมัธยมอยู่ ห้า โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เราอยู่กันที่เวอร์นันนะครับ และที่นี่คือโรงเรียน Vernon Secondary School ซึ่งต้องบอกว่า Equipment วัสดุอุปกรณ์การเรียนพร้อมมากๆ วันนี้เด็กๆไม่ต้องมาโรงเรียนนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่คุณครูก็จะมีอบรม มีการ training มีการจัดระบบระเบียบว่าการสอนกัน มีการปรับปรุงหลักสูตรอยู่ตลอดเวลา ก็เดือนหนึ่งน่าจะมีครั้งหนึ่ง
What are you guys doing today?
Um, just volunteering.
Volunteering.
Anything that the teachers tell you?
Yeah, just helping teachers find their way.
Find a way.
And helping the school like manage it. Video four.
For promoting the school.
Oh.
I'll show school facility for international students.
Is this okay to you? All right, because it's gonna be on the YouTube channel.
Oh, do you want me us to dance? Like,
Yeah, we can dance.
Yeah, yeah, let's do it.
One, two, three. <laughs> Okay, just lovely. Okay, เราต้องเซ็นให้น้องด้วยนะ So here. Okay.
Can you sign mine too?
Yep.
We're just doing it as a keepsake so we remember today.
Oh. Okay.
Thank you. Bye.
Bye. เด็กๆน่ารักมาก อันนี้เป็นห้องเรียนไซส์ปกติของที่ Vernon Secondary School นะครับ เด็กที่นี่จะเรียน cooking ด้วยนะครับ แล้วก็ขายพวกนี้ วันนี้ก็มาทำขายให้คุณครูด้วย Theater นะครับสำหรับโรงเรียนนี้ สามารถจุนักเรียนได้ หนึ่งร้อยหกสิบ คน แล้วก็นักแสดงอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่นี่ความพร้อมของโรงเรียนนี้นับว่าสูงมาก มีอะไรให้เก็บไปฝากเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อยากให้รู้ว่า Facility ของโรงเรียน Vernon Secondary School มันพร้อมแค่ไหน นี่เป็นห้องเรียนตัดเย็บนะครับ นี่น่าจะเป็นห้องเรียนสำหรับการตัดเย็บเสื้อผ้าเด็กจริงจังมากนะครับ
It's a course called Family Studies, and it is called Child Development. So they are computer babies, and we do a parenting simulation. It's part of home economics.
Yeah.
And uh, this is amazing. It's to the class.
Right? Yeah, it's pretty good school.
<laughs> Okay.
Woodwork?
Yep.
All right.
อันนี้อยู่ในโรงเรียนมัธยมนะครับ คุณครูกำลังทำเฟอร์นิเจอร์อยู่ น่าจะไว้เตรียมพร้อมสำหรับการสอน ผมและชอบจริงๆเลยอุปกรณ์ที่นี่มันแบบว่าพร้อมมากในโรงเรียนมัธยม คนที่นี่เขาใส่ใจกับรายละเอียดนะครับ ความสะอาดเนี่ยผมให้ที่หนึ่งเลย แน่นอนว่าเราเรียนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์เท่านั้นนะครับ เราอาจจะไปเรียนออกแบบ Product Design สถาปัตย์หรือแม้กระทั่งวิศวกร เพราะว่ามันคือไอเดียของโครงสร้าง ถ้าเราเข้าใจว่า Product แล้วก็โครงสร้างเนี่ยมันหน้าตายังไงมันทำงานแบบไหน เราก็สามารถต่อยอดได้อีกมากมายเลยนะครับ ต่อไปห้องเรียนศิลปะนะครับไซส์โหใหญ่นะ นี่งานเด็กนะครับ เป็นงานปั้นเดี๋ยวเราแอบเปิดดูตามรองเท้า Adidas Thank you.
You're welcome.
Alright, and next.
Okay, so this is photography over here.
Yep. The students are around to borrow all the equipments.
Oh yeah, yeah, yeah. We encourage that, right? So that we've got, here's our Nikon.
โอ้ ห้องมืดนะครับ โอเค
Okay, so this is also, if you remember, if you remember your analog, these were all de- the developing, this is all the developing, like for, for reels, like the developing reels.
Yes.
So they also have, we know we use part of Photoshop, right?
Oh. Yep.
So obviously a big part of our class is just to have our, our laptops
Yep.
available for our students.
The students do not need to have their own laptops.
No, no, I provide that. And we provide the, you know, the licensing for Photoshop,
Oh, yes, right.
right? And and then, you know, we have things like, you know, we have, I don't have these all upstairs, but all my studio lighting for, you know, for doing portraiture, right?
Mm-hmm.
So we talk about three-point lighting.
Right. Yep. คุณครูอย่างอาร์ตอ่ะนี่ห้องเรียน photo นะครับ อุปกรณ์ผมว่าสมบูรณ์มาก ไม่เห็นที่ไหนอย่างนี้มาก่อนเลย อุปกรณ์มีตั้งแต่ห้องแลบห้องมืดครบ The next.
Automotive.
Yep. ตอนนี้อยู่ห้อง automotive นะครับ เรียนเครื่องยนต์ นี่เราก็จะมีรถอยู่หนึ่งคันอย่างนี้เลย นี่ equipment พร้อมทีเดียว อุปกรณ์ก็ช่างมาก ๆ นี่เป็นห้อง geology class เหมือนว่าพื้นที่ตรงไหน สัตว์อะไรจะมีบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วประกอบไปด้วยธาตุอะไร เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยเขาต้องเรียนรู้เรื่องของ land เพราะพื้นที่เขาเยอะ อันนี้เป็นห้องดนตรีนะ Equipment ที่นี่ก็คือมายืมของโรงเรียนได้เลย อยากเล่นอะไร มีอุปกรณ์ให้เด็กได้เลือกเล่นด้วย ครบจบที่นี่ได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงยิมของ Vernon Secondary School เนาะก็นี่เป็นบรรยากาศของโรงยิมนี่เลย ว้าว ใหญ่มาก ที่นี่ก็จะเป็นทั้งสนามบาสแล้วก็มีทั้งน่าจะเป็น netball นะ แล้วก็เป็น auditorium ให้เด็กๆเนี่ยมาเชียร์หรือว่ามาคุยงาน ซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษที่ไม่มีนักเรียนอยู่ในโรงเรียนยกเว้นเด็ก volunteer มาช่วยคุณครูในวันที่คุณครูเขามาอบรมกันมา training กัน หรือว่ามาประชุมกัน ที่นี่เข้าได้สองทางนะ ก็คือว่าเข้าด้านหลังก็คือเดินเข้า ส่วนด้านหน้าเป็นรถบัส ตอนนี้เราจะไปดูหน้าโรงเรียนที่เป็นรถบัสเข้ากัน เลย
YouTube channel name again?
Im Education I M Education
Education?
Yes. เด็กๆชอบนะครับ YouTube Channel เพราะฉะนั้นเราต้องทำต่อไป ตรงนี้เป็นด้านหน้าละนี่หน้าโรงเรียนนะครับ อีกด้านหนึ่ง นอกจากตรงนี้ยังมีโรงเรียนอื่นอีกนะ ซึ่งเราจะพาไปดูกัน So it's almost of the host family we around here.
Yep, they live kind of all over the city.
Yeah, they have school bus.
Yep.
Okay, the yellow one.
Yep.
นักเรียนไม่ต้องจ่ายค่ารถบัสแล้วนะครับ เพราะว่าโรงเรียนจ่ายให้แล้ว มันรวมอยู่ในค่าเทอม ถ้าเกิดบ้านของเราอยู่ห่างเกิน สองกิโลครึ่ง สาม กิโล แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกินกว่านั้นเราสามารถนั่งบัสสีเหลืองของโรงเรียนมาได้จากบ้านโรงเรียน ตอนนี้เราอยู่ที่ฟูตันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยโปรแกรมที่โดดเด่นมาก ๆ เลย ก็คือกีฬา เพราะว่าที่นี่สปอร์ตมีทุกอย่างยกเว้นฟุตบอลสำหรับเด็กชาย soccer นะ ไม่ใช่ฟุตบอลแบบเขานะ soccer นะ ที่นี่ไม่มีต้องไปโรงเรียนอื่นนะ ก็นี่คือบรรยากาศของห้องสมุด ส่วนใหญ่ก็จะมีหนังสือทั้ง fiction ทั้ง non-fiction ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เราจะไปดู class size เนาะที่นี่ ก็ปกติเด็กที่นี่เนี่ยจะเรียนกันประมาณ ยี่สิบสาม คนต่อหนึ่งห้องเรียนนะครับ มีห้องเล็กๆในห้องใหญ่ ๆ ด้วย ก็คือห้องนี้อาจจะเป็นห้องนั่งแยกทำงานนะ ซึ่งอยู่ใน classroom ใหญ่อย่างนี้ ตอนนี้เราไปดูห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ โรงเรียนก็ไม่มีใครแล้วนอกจากเรา เพราะว่าคุณลุงที่ดูแลโรงเรียนก็จะกลับแล้ว อันนี้เป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ น่าจะเป็น bio นะ อันนี้เป็น woodwork นะครับ เป็นห้องเรียนงานไม้ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยและสะอาดสะอ้าน แล้วก็น่าเรียน ตรงนี้คือโรงเรียนรัฐบาลนะ ตอนนี้เขาก็ปิดโรงเรียนแล้วนะครับ เรามาตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งห้าโมงเย็น ตอนนี้เราอยู่กันที่ Kalamalka Secondary School นะครับ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขต Vernon School District ที่มีเด็กนักเรียนอยู่ประมาณ หกร้อย กว่าคน หกร้อย กว่าคนนี้มีเด็กอินเตอร์อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนเนาะ ก็ถือว่าไม่มาก แล้วก็ที่สำคัญไม่มีเด็กไทยเลย ในโรงเรียนนี้ก็จะมี subject ต่างๆเนี่ยก็ครบครันนะ มีสนามบาสอยู่ข้างหลังแบบนี้ บ้านโฮมสเตย์ก็จะอยู่ย่านนี้ครับ โรงเรียนนี้นะครับก็จะอยู่บนเนินเขาคาลามัลกาซึ่งถ้าเกิดว่าเดินลงไปข้างล่างก็จะเจอ lake ที่สวยมากๆ ถ้าได้มาอยู่แถวนี้ผมว่าตื่นมาก็มีความสุขแล้วอะ สวยมาก lake ที่เวอร์เนนนะครับ มันเหมาะมากกับการมา relax แล้วก็เป็นมิตรมากสำหรับเด็กนักเรียนเนื่องจากว่ามัน lively มันปลอดภัยอะ enjoy life ได้นะครับที่เวอร์เนนถ้ามาเรียนก็เยี่ยมเลย วันนี้เป็น long day เลยนะ แบบว่าตอนนี้อยู่กันที่ซีตันนะครับ โรงเรียนมัธยมที่เมืองเวอร์เนนเป็นโรงเรียนสุดท้ายของวันนี้แล้วแหละที่เราจะไป visit เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบเริ่มมืดแล้ว ดับเบิลยู แอล Seton เป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ คน ซึ่งเป็น international ประมาณแค่ สามสิบห้า คนเอง ที่นี่โดดเด่นเรื่องวิชาศิลปะทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะดราม่า ดนตรี หรือออกแบบหรือว่าอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขาเด่นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมองหา subject สายศิลปะตรงเนี้ยพร้อมมาก
Vernon School District นะครับตั้งอยู่ใน location ที่ปลอดภัยมาก ๆ เป็นเมืองขนาดกลางที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ มีทั้งภูเขา แม่น้ำ ทะเลสาบ แล้วก็อยู่ใกล้สกีรีสอร์ทมาก ๆ ด้วย เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเราก็สามารถจะเล่นสกีได้แล้ว เหมาะสำหรับคนที่มองหากีฬาแบบหน้าหนาวมาก ๆ ผู้คนที่นี่เป็นมิตรนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำหลากหลายเลย ค่าครองชีพไม่สูงมากถ้าเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่ ๆ ถ้าใครกำลังมองหาประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Canadian แท้ๆนะครับเวอร์นันเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและก็มองข้ามไม่ได้เลยละครับ